เออ ต่อเนื่องหน่อย ต่อเนื่องหน่อย scatter เรามาแล้วโชว์คูณหน่อยดิ กว่าจะเข้าอ่ะ สวย โชว์ไป ช็อตนี้ก็จัดรางวัล super mega มาร้อย
โอเคเราก็เจอในช่องนินจา ชาแนลนะทุกคนวันนี้เราอยู่หน้าเกม Suns Moon กันนะทุกคน วันนี้จะมาจัดด้วย bet เฮ้ยทุน500นะก่อนจะไปรับชมคลิปกันยาวๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยทุกคนที่สำคัญคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามใดๆทั้งสิ้น ดูเพื่อความบันเทิงเรื่องบันเทิงใจนะจ๊ะเราจะมาเปิดโหมดได้ bet 3 บาทแล้วจะกดโทโบแล้วก็กด10หมุน auto นะ ไปเธอ เมื่อกี้ก็ไปแตกเกม Battlefy มานะไปติดตามในช่องกันได้นะBattlefy ก็จะคล้ายๆเกมนี้นะแต่ feature ตรงคูณจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ตกมาคือคูณให้เลยนะ scatter ก็3ตัวนะเกม สวยงาม โอเคเราก็กดต่อเลยนะครับเป็น3 บาท เกมนี้ scatter คือผมเล่นนะเข้ายากมากเลยทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเข้าให้เห็นกันหรือเปล่านะ ก็จะมาจัดให้ดูให้เห็นงาม ให้เห็นกับตาเลยว่าของจริงมันเป็นยังไงนะ เพราะผมไปฝึกมา3 เดือนครับทางที่ทำเขาบอก คิดดูไปฝึกมาขนาดเนี้ย ใช้ได้ ไม่ต่อนะ เฮ้ย scatter มาวะ ลุ้นว่ะทุกคน ต้องมาแล้วแหละ เกินไปเปล่าวะทุกคน มันจะเกินไปนะ ไม่ได้นะทุกคนโอเคสวย ไอ้แค่เนี้ย เฮ้ย ได้น้อยจัง โอ้โห scatter เรา จะเป็นสูตรนะ เดี๋ยวดูสูตรผมนะ บอกเลยสูตรเนี้ย ตระกูลหยาง โอเคผมขออนุญาตขึ้นเป็น5 บาทเลยนะ กับ Suns Moon เรานะ จะเข้า scatter หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะมันลุ้นกันด้วยกันเลย ทุนเราเหลือประมาณ300กว่าๆนะ เราจะมาจัดเป็น5บาท ให้มันแตก scatter ให้ดูนะ มันจะเป็นยังไงทุกคน มันเข้ายากมากเลยทุกคน ผมอยากให้เข้าให้แบบเห็นกับตา ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ย เฉียวว่ะ เกือบต่อเนื่อง สวยงาม แต่ลายมันจะ <tsk> เข้ายากๆทุกคน ดูลาย จะเข้ายากๆเลยนะ สวย อย่างนั้นแน่ ลูกพ่อ ลูกพ่อ โอ้โห เอามาละเหวอ เอามาละวะ โอเค มันลายมันไม่ค่อยต่อนะ มายากอะ คน มันต้องแบบทีเดียวโบ๊ะเบ๊ะไปเลยงั้นอะ ให้เต็มหน้ากระดานอะ มันถึงจะยอมแพ้เรานะทุกคน พระอาทิตย์มาครับ พระจันทร์มาพระอาทิตย์ ถ้าพระอาทิตย์ตกมันจะได้คูณนะ เนี่ยมันจะบอกฝั่งนะ ฝั่งไหนซ้ายขวา โอ้โห ช็อตนี้สวยนะ โอ้โห ช็อตนี้รับมาเต็มๆนะ ช็อตนี้ก็จัดมากับรางวัล เมกานะ 223.00 โอ้ สวยงามช็อตเมื่อกี้นี้ เต็มหน้ากระดาษเลยทุกคน ฝาก อย่าลืมนะ กดติดตามช่องกันด้วย และก็กระดิ่งไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆทุกคน จะจัดช่วงเวลาแตกให้ดูแบบนี้เลย ตอนนี้ก็รับมา 99.50 สตางค์นะ เกือบ 100 <coughs> ก็ตีเป็น 100 ได้ ใช้ได้ มา แต่ scatter เข้ายากมากเลยทุกคน ผมอยากให้เข้า scatter ให้ทุกคนดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เกมนี้ กับ Suns Moon นะ โชคชะตาแห่งตะวันและพระจันทรา ชื่อภาษาไทยนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยทุกคน scatter มันยากมากเลยนะ มันยากเกินไปใช่ไหม ที่ฉันขอ
แทบไม่มาเลย scatter เรา ลุ้น3ตัวไปทีเดียวนะ ลุ้นตัวที่3อะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยฮะ ที่เหลือก็เพิ่มเติมคือ ความห่วงใยอะ เฮ้ยดูดิทุกคนเกินไปเปล่าวะ ผมว่ามันเกินไปว่ะทุกคน scatter มายากมากเลยนะ ลุ้นขี้หดตดหายอะ มาสวยมาอย่างนั้นแน่ โอเคตอนนี้ก็รับมา97บาท แต่เราลุ้น scatter มานานแล้วนะ ก็ยังไม่มาสักทีทุกคน เนี่ยอยากว่าคูณเกมนี้เยอะมากทุกคนอยากเข้า scatter ทุกคนเห็นนะ ว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้ โอ้ย โลกนี่ ยากมากเลย ยากมากเลย นี่ก็รับมา30ฮัลโหล ทุกคนมันเกินไปเหรอวะ เกินไปเปล่าวะ อันนี้ก็จัดมา36บาท คูณอะไร คูณ มา โอเครับมา42บาทสวยๆงามๆโอเค มาสิ โอเคก็มาสักทีก็เป็น5บาท10หมุนนะ scatter 3ตัวแล้ว กว่าจะมานะ ขี้หดตดหาย โอเคคูณมันจะค้างให้เรานะแต่เกมนี้คือคูณเยอะมากเลย สวยว่ะ โอ้ยผิดตัวว่ะทุกคน ขอเป็นไอ้เขาเรียกอะไรวะเนี่ยซิก้าเหรอ โอเคก็จัดมากับ25บาทถ้วนนะเด็ก8หมุนสุดท้าย คูณเรามันไปเลยคูณซ้ายขวานะทุกคน คูณจะแบ่งไงซ้ายขวา ต่อเนื่องหน่อยต่อเนื่องหน่อย scatter เรามาแล้วโชว์คูณหน่อยดิ กว่าจะเข้าอ่ะ สวย โชว์ไป ช็อตนี้ก็จัดรางวัล super mega มา192บาทนะจ๊ะ โอเค คูณเยอะจัดเลยนะผมบอกไว้เลยนะ โอเคเหลือ1หมุนสุดท้าย เฮ้ย ไม่คูณอย่างเดียวสิพวก โอ้โหให้คูณอย่างเดียวเลยนะ scatter เราก็รับมา251บาทก็ประมาณนี้พอนะทุกคนโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะ กับช่องนินจาชาแนลเกม Suns Moon ของค่าย นะจ๊ะจุ๊บ